สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะมื้อนี้ก็เป็นเช้ามื้อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ก็สาวอังคารบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหลายมื้อแล้วค่ะ เพราะว่าสาวอังคารบ่ได้ไปเก็บเห็ดแล้วค่ะเห็ดเซาออกแล้ว มื้อนี้สาวอังคารปลูกผักค่ะสาวอังคารก็เลย มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะ ก็ สาวอังคารก็จะขุดนานค่ะขุดนานแล้วก็จะปลูกผักเนาะค่ะ เบิ่งกันเลยค่ะ ขุดมาแน่ละค่ะพี่ทิศเราขุดให้แน่แล้วสาวอังคารก็เลย สับอีกแน่ค่ะ ยาวไปพุ่นละค่ะ ก็สิรดน้ำก่อนค่ะก่อนลงมือปลูกค่ะ จะได้ปลูก ผักจะได้ลงดินง่ายๆค่ะ ปลูกที่หน้าบ้านค่ะ ผักหน้าบ้าน เสียงกะสิอั่น ดังแน่เด้อค่ะเพราะว่าเป็นหนทางเนาะหน้าบ้านเป็นติดถนนค่ะ <laughs> พ่อเขียดกะเขียดอีโมเอ้าเต้นไปแล้วดองดอง อันนั้นก็สิปลูกผักอันนี้ค่ะนี่ค่ะผักกาดของเรา เราก็สิบ่งไปเลยค่ะ บ่งเน็บเน็บเน็บไปเลยเนาะค่ะ เบิ่งกันเลยค่ะ สองครั้งก็สิ บ่งเน็บเน็บไปเลยค่ะ ต้นประมาณนี้ค่ะที่เราเอามาปลูกมาปลูก บงบงเน็บเน็บไปเลยค่ะ ปลูกเน็บไปเลยค่ะ เพราะว่าผักต้นกาต้นใหญ่แล้วเนาะ ปลูกผักจ้ะแม่ <laughs> จ้า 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 <laughs> จ้า งามปานหยังบ่ <laughs> จ้า อยู่ติดถนนก็เลย ปลูกติดถนนก็เลยมี คนห้องถามแน่ค่ะ <laughs> คนไกลผ่านไปผ่านมาค่ะ ว่าช่วงหนึ่งปลูกบ่ได้ค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าฝนเร่งค่ะ ฝนเร่งก็เฮ็ดให้เราปลูกผักบ่งามค่ะ ผักเน่า นี่ก็ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นลงค่ะ ก็เลยเริ่มได้ปลูกผักกินเองค่ะ ปลูกผักกินเองได้แล้วเนาะค่ะ อากาศเริ่มดีแล้ว ฝนบ่เร่งแล้ว ปลูกผักได้แน่ค่ะ ช่วงฤดูฝนจะดูแลยากค่ะ ผักเปื่อย มื้อนี้เราก็จะปลูกบ่เบิดค่ะ จ่งไว้ถ้าปลูกต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ โซนนี้เราก็จะเอาไว้ถ้าปลูกต้นหอมค่ะ ทางโซนทางนั้นเราปลูกผักกาดไปแล้วค่ะ สาวอังคารก็เอาผักอันนี้สาวอังคารได้หว่านผักอ่า อันนี้จะเป็นผักคะน้าค่ะ นี่ค่ะผักคะน้าค่ะ สาวอังคารได้หว่านไว้ค่ะ ก็ขึ้นเริ่มงามแล้วค่ะ ค่ะ โซนทางนั้นก็สิเป็นกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ หว่านหว่านหว่านถิ่มไว้ สาวอังคารก็ได้หว่านผักอันนี้จะเป็นต้นผักชีค่ะ อ่า หว่านปลูกไว้ถ้ากินอย่างละนิดละหน่อยค่ะ กำลังงามค่ะ กำลังขึ้นเนาะ กำลังเกิดค่ะ ก็ถึงท้ายคลิปแล้วเนาะค่ะ มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดก็เป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะสาวอังคารบ่ได้ไปเก็บเห็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วค่ะ เห็ดหมดแล้ว เห็ดบ่ออกแล้วค่ะ ก็คงจะต้องรอฤดูกาลหน้าพู้นล่ะค่ะ ค่ะ ท้ายก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแรงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดซุผู้ซุคนเด้อค่ะ ท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สาวอังคารปลูกพริกใส่กระถางค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกระถาง ปลูกพอได้กินค่ะ ปลูกสามต้นค่ะ ต้นนั้นก็สิบ่ค่อยงามปานใดค่ะ ตอนนี้ก็กำลังกล้าอยู่ค่ะ ลองสาวอังคารลองเบิ่งเนาะว่าสิ อั่น จะ จะงามบ่ซั้นก็ ก็งามอยู่ค่ะ ดกอยู่ค่ะ ก็เลยต้อง สาวอังคารก็เลยเพาะไว้ถ้าปลูกอีกค่ะ อ่า นี่ค่ะ ดกอยู่ค่ะ หน่วยเขียวค่ะ